เอายังเอาเลยเนาะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับสวัสดี
แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับชื่อบีเวอร์นะครับ
สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ
เนี่ยวันนี้มาร่วมงานกับ Galderma
ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับเพราะว่างานยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเปิดตัวครั้งแรกที่แรกในเอเชียคือที่นี่นะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมงานครั้งนี้นะครับ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบ คนเยอะมากแล้วก็ไม่คิดว่างานมันจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่
มาก
ปกติเราสองคนแบบว่าดูแลสุขภาพผิวกันยังไง
ดูแลยังไงจริงๆอย่างที่น้องดิวพูดบนเวทีคือแบบมันเกี่ยวกับทุกองค์ประกอบเลยทั้งแบบว่าการกินการนอนการออกกำลังกายครับผมใช่ใช่ทุกอย่างคือมันเกี่ยวกันหมดเลยหลักๆก็คือแบบกินอาหารที่แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายบ้างถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับ
พักผ่อนด้วย
เดี๋ยวนี้รู้สึกยังไงกับการที่แบบว่าแบบผู้ชายเราหันมาแบบเข้าคลินิกดูแลแบบดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าทุกคนก็ล้วนแล้วแต่รักตัวเองอยู่แล้ว
อืม
มันก็ไม่แปลกที่ผู้ชายจะหันมาดูแลตัวเอง
ใช่เดี๋ยวนี้แบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับแบบยุคใหม่แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็ต้องแบบหมั่นดูแลตัวเองกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับ
ใช่มัน ใช่ครับ
งั้นให้บีเวอร์กับต้นหลิวฝากแฟนที่แบบอยากดูแลสุขภาพผิว ให้แบบ Galderma เป็นทางเลือก
ครับก็ฝากทุกๆคนนะครับใครที่มีปัญหาเรื่อง สุขภาพผิวนะครับแบบผิวไม่กระชับนะครับผิวดูแบบว่าดูไม่อ่อนเยาว์หรือว่าแบบรู้สึกผิวดูแบบว่าวันนี้ดูหม่นหมองนะครับก็ฝาก Galderma นะครับ สามารถแบบเรามาปรึกษาคุณหมอได้นะครับเรารับรองว่าแบบของทุกชนิดที่แบบว่าที่ผ่าน Galderma คือแบบมีคุณภาพแล้วก็ช่วยปัญหาที่คุณเกิดได้แน่นอนนะครับผม
ครับฝากด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างกำลังจะแบบว่า fan meet แล้วบัตรโซเอาไปแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ <laughs> เป็นคอนเสิร์ตแบบว่าคือเป็น fan meet แหละแต่ว่าเป็น
อืม
กึ่งเหมือน fan con เลยแล้วก็ จริงๆสเกลงานใหญ่มากแล้วก็เรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าผมเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ขนาดนี้ครับผม
น่าจะเป็นน่าใช่น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบ
อยู่ด้วยปะ อืม
ได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบดีใจที่บัตรโซเอาก็คือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอะ
จะพอ๊จะเหลือไหมหรือยังไง
ใช่จะมีที่นั่งเหลือไหมอะไรตอนแรกกะจะให้ที่บ้านขนมาให้หมดเลยให้มานั่งแบบที่
อ่า
แต่
ว่าง
ตอนนี้ไม่มีที่ที่บ้านนั่งแล้วใช่ไหม
ไม่มีที่ <laughs> ใช่ครับดีใจมาก
ตอนนี้แน่นแล้วครับ
แบบเป็นไงวินาทีแรกที่แบบว่าทางทีมงานแจ้งมาว่าแบบบัตร fan meet ของพวกเราทั้ง8คนอะมันแบบโซเอาแล้ว
ๆโล่งนะ
ก็ดีใจเพราะว่า ทุกคนอยากมามากๆเห็นถึงความแบบทุกคนอยากมา
ใช่
แล้วก็ล่าสุดก็จะมีเปิดโซนเพิ่มอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบ
อ่า
บางคนที่กดบัตรไม่ได้ก็แบบอยากมาอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเปิดโซนเพิ่ม
อ๋อ เออแล้วก็ยังมีแบบ live streaming อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมา
ใช่ใช่
ใช่รู้สึกแบบเราดีใจแทนเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าเราได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันทั้งพี่ทีมงานพี่นิวทุกคนด้วยเพราะว่าคือเราตั้งใจมากกับเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจแล้วแบบพอเห็นว่าผลตอบรับดีทั้งแบบทั้งในซีรีส์แล้วก็ยังมี
ด้วย
Final EP ที่ผ่านมาแล้วก็มี fan con ด้วยรู้สึกแบบ เฮ้ยเราแบบรู้สึกอิ่มเอมอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบอยากจะทำให้มันดีที่สุดทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
อะอย่างแบบ Final EP อะเนอะก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าแน่นอนว่าคือมีการถ่ายทำต่อแน่นอนแล้วก็เส้นเรื่องของเราก็คือจะได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่แฟนๆหลายคนบอกว่าลุ้นมากว่าพี่ฟ้ากับน้องมันก็คือเชียร์กันไปเชียร์กันมาอยู่ตลอดตอนนี้ได้แบบมาค้ากันละยังไง
อ่าฮะ
ครับ ยังไงดี
ก็ ถือว่าดีนะครับ <laughs> ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะได้ขยายความใน
เออ
part หนึ่งด้วยว่า มันจะจบยังไงคู่นี้อะไรอย่างนี้ครับ
เออ
เพราะว่าแบบทั้งต้นฟ้าไต้ฝุ่นแล้วก็อาทิตย์ดาวตกคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันปูเพื่อมาใน part ที่สองตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แต่เราแค่ยังไม่รู้ว่าณตอนนั้นจะมีการนำภาคต่อไหมครับแต่ว่าจริงๆแบบการที่อาทิตย์ดาวตกไม่ได้เจอกันผมกับไต้ฝุ่นไม่ได้คุยกันคือแบบทุกอย่างถูก
วางไว้แล้ว
ปูไว้แล้วเพื่อแบบเพื่อส่งต่ออย่าง part ที่สองให้แบบเนื้อเรื่องมันเข้มข้นขึ้นครับ
เรียกได้ว่าแบบผลตอบรับดีจนถึงขั้นได้มีแบบว่าไทเกอร์กับเดือนหนาวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ
ใช
อ่าใช่อันนี้ก็เป็น่คู่แบบเซอร์ไพรส์ทุกคนเหมือนกันครับผมผลตอบรับดีเกินคาดมาก
อืม
เออเห็นพี่นิว spoil ว่าเอ้ยจะมีการถ่ายไพลง pilot อะไรอย่างงี้มันจะมีมาให้เซอร์ไพรส์ในอาทิตย์หน้าหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้ไม่
รอเซอร์ไพรส์ดีกว่าเอาเป็นว่ารอเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พวกพี่ต้องเตรียมยังไงพี่ต้องเตรียมแบบ เตรียมเหยินเลยหรือว่าต้องเตรียมทิชชู่
ก็ตามสไตล์ต้นฟ้าใต้ฝุ่นเนาะก็มันก็ต้องมีน้ำตาอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้
อ่
ตามนิ
เออ
า
ยายอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีน้ำตา
แต่ว่าจะมีไหมก็ไม่รู้นะครับคือผมตอบไม่ได้จริงๆครับมันเป็นแบบความลับนะฮะเพราะเขาบีบมาว่าห้ามพูด
แล้วเวลาบีเวอร์เห็นต้นหลิวร้องไห้สงสารไหมคะ
สงสารสงสารคือเราได้ดูคลิปเขาแบบ คลิปที่แบบเราเขามาจากผลงานอื่นๆที่เขาร้องไห้แล้วต้องเวิร์กช็อปอะไรต่างๆรู้สึกแบบเขาเป็นคนที่ร้องไห้น่าสงสารมากแล้วก็แบบ เฮ้ยเราก็คิดว่าถ้าเรามาเจอจริงๆเราแบบเราจะแบบยังไงวะ
อ้าวแล้วเขาร้องต่อหน้าเราเราสงสารเขาปะล่ะ
ทำใจได้ไหม ก็สงสารอยู่แล้วคือไม่ใช่แค่หลิวอะทุกคนผมก็สงสารอะไรเงี้ยผมเป็นคนแพ้น้ำตาอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่ะอันหลิวเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็ลองให้น่าสงสารไปเลยครับเขาจะได้แบบว่าเอ็นดู
เขาจะได้ดูหรอ
คนดูจะได้ร้องตาม
<laughs> รอเล่นคนดูจะได้เอ็นด
อู่า
แล้ว fan meet ล่ะโชว์คู่ของเรามันจะแบบมันต้องมีอยู่แล้ว part คู่มันจะแบบมาแบบแนวไหนอะไรอย่างงี้พอ spoil ได้ไหมมันต้องซ้อมไปแล้วแหละ
ก็แนว แนว
ยัง
แนวตั้งนี่แหละครับแล้วก็ยืนร้องเพลงกันไปเลย
<laughs>
เอาเราก็ต้องร้องเพลงอยู่แล้วเราจะยังไงคราวที่แล้วเรามาแบบว่าโชว์เต้นคู่อะไรเงี้ยหลายๆคนก็แบบประทับใจนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ หวานหวาน อ่า
เออครั้งก่อนบีเวอร์เขาพูดแบบว่าเออเขาเปรยๆแบบว่าเดี๋ยวจะอุ้มต้นหลิวโชว์เลยอย่างเงี้ย
อุ้ย
ฮะอุ้มเลยเหรอ
โห
เออเขาพูดมาคราวที่แล้วเขา
<laughs>
ตายละ
ไปออกอีเวนต์
ลืมละ <laughs> ไม่ก็ต้องรอดูกันว่ายังไงอาจจะมีโหนสลิงแบบอะไรก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่างานคือจัดยิ่งใหญ่มาก
เออ เพราะว่าคราวที่แล้วเรานั่งตักแล้วเนาะเพราะว่านั่งตักเขาบอกว่าตัวเบาอุ้มได้เลยสบายมาก
เอาเป็นว่าครั้งนี้อาจจะขี่คอก็ได้ครับขี่คอมาเลย
อืม
เราเอาแบบนั้นเลยเหรอ
<laughs> เราเล่นก็รอดูแล้วกันแต่ว่าพวกเราเต็มที่มากๆ
ใช่
ตั้งใจทำมาก
คือจริงๆเอาจริงนะผมนะอยากจะพูด เต็มที่มากเลยแต่ว่าผมพูดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้พูดนะฮะ
อ่ะไม่งั้นเราก็ทำท่าก็ได้แบบว่าอ่ะดีกรีเรามันจะไปทางไหนมันจะไปทางแบบ หวานระดับไหนอ่ะทำเป็นมือก็ได้แบบตัวเลขระดับไหนหรือว่าบอกมาก็ได้อ่ะ
ไม่ได้มันก็คือการ spoil หนึ่งอย่าง
ๆเอาเป็นว่าคนดูคาดหวังอะไรก็อาจจะได้เห็นแบบนั้นก็ได้
ใช่อ่ะแล้วอ่ะอย่าง
เฮ้ยงั้นพี่ก็คาดหวังซีนรักเลยนะ
พี่คาดหวังอะไรสิ่ง
พี่คาดหวังซีนรักเลยนะ
ก็บางคนอาจจะคาดหวังซีนรักบางคนอาจจะคาดหวังซีนน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เห็นรวมๆกันก็ได้
อ่า
แล้วเราก็ได้เห็น
อะไรอย่าง
pilot ด้วย
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้หรอก
<laughs> อันนี้ไม่รู้ครับ
<laughs> เอาละเริ่มละเดี๋ยวจะตอบเยอะเดี๋ยวหลุดไม่เอา
หรอ อ่ะ ล่าสุดคอนเทนต์วาเลนไทน์เนอะขอโทษละกันขอโทษใครอะคะ
เออไม่รู้เหมือนกันขอโทษใคร
เอ้ ยมันเป็นเพลงมันเป็นเพลง
บีเวอร์ขอโทษใครคะ
นี่ไงขอโทษก็ร้องร้องร้องไอ้นี่ให้เขามาเล่นด้วย
เอ้ยแต่ในขอโทษแล้วกันในเนื้อเพลงมันยังไงเพื่อนกันภาษาอะไร
เออ
เออ
<laughs> ไม่ว่าเพลงมันน่ารักดีใช่
อืม
เพลงน่ารักหรือคนไปถ่ายมีด้วยมันน่ารัก
แล้วมันดู เหมาะ ก็ทั้งสองอย่างเลยครับทั้งสองอย่าง
ยังไงเขาขอโทษแล้วกันรับเขาไหมคะ
ขอโทษเรื่องอะไรเลยหรือยังไม่รู้เลย
เอา เอาเขาบอกว่าเพื่อนกันภาษาอะไรทำให้ใจสั่นอะไรอย่างเงี้
อ๋
เออชอบไปตกหลุม
ย
อ
รักบ้าบออะไร
เออเขาพูดเองนะพี่ไม่ได้พูด
เออผมร้องเนื้อเพลงเฉย
เออ ยังไงคะต้นหลิว
ก็ ครับ
เขาทำยังไงแล้วถึงหลอกเราไปทำคอนเทนต์นี้ได้
ก็บีเวอร์ติดต่อมาบอกว่ามี cover เพลงว่าจะเอาไปเล่นใน
เขาติดต่อมาเลยเหรอติดต่อ
ติดต่อมา
ติดต่อมาผู้
ผู้จัดการหรือเปล่า
ติดต่อผ่านพี่นิวเลย
จัดการ ไม่ผ่านผู้จัดการด้วยติดต่อมาส่วนตัวเลย
เอาไว้
ทักมาบอกว่า จะมีแบบว่า cover เพลงมาเล่น MV ให้หน่อยอะไรอย่างนี้
เออฮะ แล้วเรายอมไปเหรอเขาไม่ถามค่าตัวเลย
ก็ให้เลี้ยงข้าวเข้าไปแล้วครับ
เออ
เลี้ยงข้าวสองมื้อนะ
เลี้ยงข้าวทั้งสองมื้อโอเคได้
เออ
อ๋อ
ช่วยช่วยกัน
แล้วเขาเออ
ไม่จริงๆคือเหมือนแบบเหมือนทุกๆคนแบบว่าเหมือนแบบว่าทักว่าเออเมื่อไหร่พี่บีจะแบบว่าลงเพลงโคฟอีกอะไรเงี้ยผมล้างไปนานมากแบบไม่ได้ลงอะไรเลยเราก็เลยรู้สึกแบบเออต้องลองทำบ้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเพลงรู้สึกว่าเพลงน่ารักดีมันเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบหยิบมาถ่ายด้วยกันเลยอะไรเงี้ยครับ
เนื้อเพลงของเขาหมดเลย
ใช่
เออ
เออมันน่ารักอะไรเงี้ยครับใช่เออ
อ๋อ
สไตล์เพลงมันน่ารัก
เออ
เออก็น่ารักเหมือนเราไงเขาบอกแล้ว
อาจจะเหมาะกับต้นหลิว อ่าใช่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 
แล้วน่ารักไหมพี่ว่า
เออ น่ารักน่ารักน่ารักเออ
เห็นไหมล่ะ ก็ถือว่าตาถึง
สมการรอคอยได้อยู่
ส่ง
อ่ะสุดท้ายแล้วน้องพูดฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจกับใครที่ไม่ไปดูไดูไม่ได้ซื้อบัตรไม่ได้ก็สตรีมมิ่งยังมี
ครับก็สำหรับงานแฟนมีตที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับผมก็ถ้าใครที่ได้บัตรนี้ก็เรารอที่จะมาเจอทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบ
ไม่สะดวกเดินทางไม่มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พลาดไม่ได้จริงๆก็มีบัตรสตรีมมิ่งอยู่นะครับสามารถซื้อแบบดูออนไลน์ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่ว่างจริงก็มาเจอกันวันอื่นก็ได้นะครับผมเราได้เจอกันอีกแล้วแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไหนรีวิวฝากซีหน่อยสิ
ใช่ ก็ฝาก part 2ด้วยนะครับต้นฟ้าใต้ฝุ่นครับอาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดินหนังนะครับ
ครับผม รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้ค่ะ ได้ครับ
ครับ หัวใจหัวใจหัวใจนี่นะฮะ ไม่